เล่าเรื่องราวบอกความรู้สึก ความในใจ ของคนนั้นที่มีต่อคุณ เขาอยากจะบอกว่า เขารู้สึกเสียใจมากๆ เขาอยากขอโทษ เขารู้ตัวเองดีว่า เขา ไม่มีค่าไม่ดีพอ สำหรับคุณที่จะให้คุณ มารักและห่วงใย เขาอยากจะบอกว่า ขอให้คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ เจอกับคนใหม่ ที่ดี ให้เกียรติคุณ รักคุณ พร้อมที่จะยกย่อง เชิดชูคุณ ในสังคมออกหน้าออกตา ไม่เหมือนกับเขาที่ไม่สามารถ เปิดตัว ในสังคมกับคุณได้ เป็นรักที่ปิดบังซ่อนเร้น ซึ่งมันทำให้เขา ไม่มีความสุขกับสภาวะที่เป็นอยู่ เพราะเขายังไม่พร้อมในการที่จะเปิดตัวนั่นเอง เขาเสียใจ เขารักและหวังดีกับคุณอยู่ แต่ไม่พร้อมในการใช้ชีวิต แบบเปิดเผยนั่นเอง